One time.
หญิงสาวเจ้าของใบหน้าหวานซึ้งค่อยๆลืมตาอย่างเชื่องช้า แล้วเพ่งมองไปยังแสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านช่องหน้าต่างเข้ามาในห้อง จนทำให้เกิดรูปเงาล้ำลึกอันน่าประหวั่นพรั่นพรึง มันดูคล้ายกับร่างของใครคนหนึ่ง ซึ่งกำลังยืนจ้องเธออยู่ที่ปลายเตียงนอน หญิงสาวสะบัดไล่ความงัวเงียแล้วมองตรงไปยังช่องหน้าต่าง ขณะเดียวกันก็ย้อนนึกถึงฝันร้ายอันน่าสะพรึงกลัว แต่แล้วความนึกคิดทั้งหลายก็ต้องสะดุดหยุดลงอีกครั้ง เพราะเสียงกระซิบเรียกชื่อที่ดูคล้ายจะดังมาจากสถานที่อันไกลโพ้นดังขึ้นให้ได้ยิน มัทนี ถ้าความคิดไม่ผิดพลาด ก็น่าจะเชื่อว่าเป็นการเรียกขานจากชายหนุ่มผู้มีซุ้มเสียงทุ้มลึกแฝงไว้ด้วยอำนาจอย่างประหลาด แต่ไม่ว่าเธอจะมองหาที่มาของเสียงอย่างไร ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ มัทนี มันอยู่ข้างหลังภาพ สาวสวยยันตัวลุกขึ้นนั่งเพื่อตั้งสติ พลางยกมือขึ้นเช็ดไล่ความเปียกชื้นที่บริเวณขอบตาทั้งสองข้าง พร้อมกับเงี่ยหูคอยฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจอีกครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกันกับที่ความกลัวกำลังก่อตัวขึ้น และค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ ข้างหลังภาพ ในห้องรับแขก เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้เองที่เธอมั่นใจอย่างที่สุดว่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเรียกที่ดังมาจากความฝัน แต่มันได้เกิดขึ้นจริง และมันจะต้องมีที่มา มันจะต้องดังมาจากที่ไหนสักแห่งในบ้านพักตากอากาศเชิงเขาหลังนี้ หลังจากที่ชั่งใจอยู่นาน หญิงสาวก็ตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงแล้วตรงไปที่ประตู ชุดนอนยาวกรอมเท้าที่ว่างเปล่าทำให้เธอรู้สึกรำคาญ แต่ความหวาดกลัวทำให้เธอไม่ต้องการที่จะคิดถึงมัน สิ่งเดียวที่อยากจะทำมากที่สุดก็คือออกไปให้พ้นจากห้องนี้ เธอเอื้อมมือไปบิดลูกบิดประตู สัมผัสกับความเย็นยะเยือกของเนื้อโลหะจนมันแล่นปลาบสะท้านไปทั้งตัว หญิงสาวพยายามข่มความกลัวแล้วก้าวเดินออกจากห้องไปเรื่อยๆตามช่องทางเดิน กระทั่งมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องห้องหนึ่ง ซึ่งดารณีกับมารุตใช้เป็นที่พักระหว่างที่ทั้งหมดเดินทางมาพักผ่อนที่ดอยอันแสนสวยงามแห่งนี้ ดา ดา เปิดประตูให้หน่อย นี่มัดเองจ้ะ เธอตะโกนเรียกเพื่อนสาวพร้อมกับเคาะประตู 2-3 ครั้ง ไม่นานดารณีกับแฟนหนุ่มก็เดินออกมาเปิดประตูให้ด้วยอาการงัวเงีย อะไรหรือมัด เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ก่อนที่มัทนีจะตอบอะไร เธอก็แทรกตัวเข้าไปในห้องนอนของเพื่อนสาวโดยไม่ต้องรอคำเชิญจากเจ้าของห้อง ดาว่ามัดคิดไปเองมากกว่านะ มันไม่น่าเป็นไปได้เลยแม้แต่น้อย แต่ก็เอาเถอะ ถ้ามัดยังรู้สึกกลัวก็นอนด้วยกันซะในห้องนี้แหละ แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ดารณีพูดขึ้นหลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวที่มัทนีประสบมา นั่นน่ะสิครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะลองดูว่าไอ้ข้างหลังภาพที่อยู่ในห้องรับแขกนั่นน่ะ มันจะมีอะไรอยู่จริงหรือเปล่า เอาเป็นว่าคืนนี้เรานอนกันก่อนดีกว่า นี่มันปาเข้าไปตี 3กว่าแล้ว เมื่อตกลงกันตามนั้น ทั้งสามจึงเข้านอน โดยดารณีกับมัทนีนอนบนเตียง ส่วนมารุตแยกไปนอนบนโซฟาซึ่งตั้งอยู่ในห้องนอนห้องนั้น รุ่งเช้า แสงตะวันจับขอบฟ้าเป็นสีทองอร่าม อุณหภูมิห้องที่เคยต่ำจนทำให้รู้สึกเย็นยะเยือกเมื่อตอนกลางดึกเริ่มสูงขึ้นเล็กน้อย มันทำให้อากาศกำลังดี ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไป สองสาวกับหนุ่มอีกคนหนึ่งรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพื่อสัมผัสกับความสดชื่นของอรุณรุ่งในวันใหม่ มันเป็นเวลาเดียวกับที่รถปิกอัพที่ถูกแต่งสำหรับใช้งานบนเขากำลังเลี้ยวเข้ามาจอดบริเวณที่จอดรถหน้าบ้านพักตากอากาศหลังนั้นพอดี และผู้ที่มาใหม่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือคนรักของมัทนีสาวหน้าหวานคนนั้นนั่นเอง มัด มัด คุณทรมาถึงแล้ว มารุตร้องเรียกมัทนีทันทีเมื่อสายตาของเขามองเห็นรถคันนั้นแล่นเข้ามาถึง มาแล้วเหรอคะ หญิงสาวถามพลางรีบเดินออกมาต้อนรับ และทันทีที่สุนทรแฟนหนุ่มของมัทนีเหยียบย่างเข้ามาในบ้าน มัทนีก็รีบเล่าเรื่องราวแปลกประหลาดที่เธอประสบมาเมื่อคืนก่อนให้แฟนหนุ่มฟังด้วยท่าทางร้อนรน จากนั้นทั้งหมดก็เดินเข้าไปในห้องรับแขก ผมว่าเราลองดูด้านหลังภาพนั้นดีไหม เผื่อว่าจะได้พบกับอะไรดีๆขึ้นมาบ้าง สุนทรพูดขึ้นพร้อมกับชี้ไปที่ภาพของชายแก่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มาก่อน ก่อนที่จะยกให้เป็นทรัพย์สินของทางอุทยานแห่งนี้ ข้างหลังภาพมีตัวอักษรภาษาบาลีกำกับอยู่ไม่กี่ตัว มัทนีอ่านมันด้วยเสียงอันดังถึง3 ครั้ง3 หน และหลังจากการอ่านเที่ยวสุดท้ายผ่านไปเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างจึงได้อุบัติขึ้น และมันทำให้หนุ่มสาวทั้งสี่ถึงกับขนลุกเกรียวด้วยความหวาดกลัว ต่างคนต่างมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจและหวาดกลัว ทันใดนั้นเอง ร่างร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาหนุ่มสาวทั้งหมด ข้าเป็นอิสระแล้ว <laughs> ข้าได้รับอิสระแล้ว <laughs> หนุ่มสาวทั้งสี่คนมองร่างของชายคนนั้นอย่างตื่นตระหนกสุดขีด ดารณีถึงกับเป็นลมล้มพับอยู่ตรงนั้น ขณะที่ชายแก่เดินเข้าไปหาเธอพร้อมกับยื่นมือเข้าไปเพื่อจะบีบคอเธอ ดารณีระวัง มารุตร้องตะโกนสุดเสียงแต่มันก็ช้าไปเสียแล้วเพราะชายแก่คนนั้นเข้าไปถึงตัวดารณีก่อน แล้วบีบคอหญิงสาวอย่างแรงจนกระทั่งหญิงสาวสิ้นลมหายใจไปในทันที จากนั้นก็คว้าคอของมารุตพร้อมกับฝังกรงเล็บลงไปจนคอของชายหนุ่มแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆ สุนทรและมัทนีมองภาพนั้นอย่างสยดสยอง ทั้งคู่ไม่อาจจะช่วยอะไรได้เลยเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันรวดเร็วราวกับสายฟ้าผ่า แต่กระนั้นสุนทรก็ยังกระโดดเข้าไปเพื่อที่จะดึงร่างของเพื่อนออกมา โดยที่เขาเองไม่รู้ว่าบัดนี้มารุตเหลือแต่ร่างที่ไร้วิญญาณแล้วเท่านั้น ปีศาจร้ายปล่อยร่างของมารุตร่วงลงพื้น แล้วมันก็หันกลับมาตบหน้าของสุนทรอย่างแรงจนเขากระเด็นลงไปนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นอีกคนหนึ่ง <laughs> มัทนี คราวนี้ถึงตาเจ้าแล้วคนสวย ข้ารอวันนี้มานานแสนนานแล้ว ปีศาจตาแก่พูดพร้อมกับเดินเข้าหาหญิงสาวเธอกรีดร้องเสียงดังลั่นด้วยความหวาดกลัว ขณะที่ปีศาจชายชรายื่นมือเข้าไปจนใกล้ร่างของเธอเต็มที เสียงกรีดร้องของหญิงสาวทำให้สุนทรรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง และโดยไม่รั้งรอให้เสียเวลาเขารีบคว้าเอาภาพของชายแก่ซึ่งวางอยู่ใกล้ๆขึ้นมา แล้วฟาดกระหน่ำลงไปบนพื้นหลายครั้งติดต่อกันซึ่งมันทำให้เจ้าปีศาจร้ายต้องร้องครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส โอ้ยหยุด หยุดเดี๋ยวนี้อย่าตีข้าโอ้ยเจ็บเหลือเกิน เมื่อสุนทรเห็นอาการเจ็บปวดทุรนทุรายของปีศาจชายแก่ดังนั้น เขาก็ยิ่งตีกระหน่ำลงไปอย่างไม่เลี้ยง พร้อมกับร้องบอกมัทนีที่กำลังยืนตื่นตะลึงอยู่กับเหตุการณ์ไม่คาดฝันซึ่งเกิดขึ้นในยามเช้าตรู่เช่นนี้ มัด หลบออกไปเร็ว รีบเข้าไปในครัวแล้วเปิดเตาแก๊สเร็วๆเดี๋ยวนี้เลย เมื่อได้ยินเสียงร้องบอกของแฟนหนุ่ม มัทนีจึงรวบรวมสติให้กลับคืนมาแล้วรีบวิ่งเข้าไปในครัวพร้อมกับจุดเตาแก๊สทิ้งไว้ บัดนี้เธอรู้แล้วว่า หนทางเดียวที่จะกำจัดปีศาจตาแก่คนนี้ได้ก็คือเผาทำลายภาพของมันทิ้งเสีย ถอนคะ เร็วๆเถอะค่ะเอาภาพนั้นมาเร็ว เธอร้องบอกสุนทร และไม่ถึงอึดใจชายหนุ่มก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับภาพของชายชราแล้วเขาก็เอาภาพนั้นวางลงไปในเปลวไฟที่กำลังลุกโชนอยู่โดยไม่รอช้า โอ้ยร้อนเหลือเกินอย่าเผาข้าอย่า เสียงเจ้าปีศาจร้องออกมาอย่างทุกข์ทรมานก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไป เหลือทิ้งไว้แต่เพียงร่างอันไร้วิญญาณของมารุตและดารณี หลังจากที่เผาภาพของชายแก่จนกลายเป็นผุยผงแล้ว สุนทรและมัทนีก็รีบเก็บเสื้อผ้าและเข้าของเครื่องใช้ จากนั้นจึงรีบเดินทางออกจากบ้านพักหลังนั้นอย่างด่วนที่สุด โดยที่ทั้งคู่ไม่มีโอกาสได้เห็นภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งแขวนอยู่หลังม่านบังตาข้างผนังในห้องนั้น มันเป็นภาพของหญิงสาวซึ่งอยู่ในชุดโบราณ กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้หวาย ใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นเหมือนกับใบหน้าของมัทนีราวกับเป็นคนคนเดียวกัน เธอผู้นี้คือภรรยาของอดีตเจ้าของบ้านหลังนี้ และได้ตายจากไปหลังจากที่แต่งงานกับเจ้าของบ้านได้เพียงเดือนเดียวเท่านั้น
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้คณะผู้จัดทำ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ